เพื่อนๆ ผู้ใฝ่ธรรม ผู้ปฏิบัติ ใฝ่ปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะไปสะกิดคุณยายให้ธรรมะไหลออกมาพวกเรา คุณยายขา อีหยังก็ได้ น้ำลวง อีหยังคะ คุณยายที่ว่าอีหยังก็ ให้กำหนด
ดูเถอะ
ให้กำหนดอีหยังก็ ที่คุณยายบอกว่าเริ่มต้นตื่นมาเช้ามาหรือหยังรู้ ตื่นมาปุ๊บรู้ตัวปุ๊บ วิธีการคุณยาย
ยังจะถ่ายดูดิ
เออ ค่ะ เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ค่ะ คุณยายค่ะ เมตตาเด็กๆ หน่อยค่ะ
ก็ตื่นมายามเช้าให้รู้สึกโตอยู่หน้าเจ้าของ ให้อยู่กายเจ้าของ ห้ามให้ไปฮู้หม่องอื่น
อ๋อ
ให้ความรู้สึกให้ฮู้ รู้สึก อันเบื้องต้น ฮู้ บัดนี้ พอตื่นนอนปุ๊บ รู้สึกโต รู้สึกอันหน้าเจ้าของไว้เลย อย่าให้มันออกนอกกายให้มันออกนอกหน้า
ค่ะ ค่ะ
ฮู้ ฮู้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ส่งอยู่ เข้าห้องน้ำห้องหยังก็ซ่าง แปรงฟันไงมันฮู้ ฮู้ซื่อๆ ฮู้อยู่หน้าเจ้าของ จิตมันสิบ่ออกนอก
ค่ะ
มันสิบ่ออกนอก บ่ออกนอกจาก บ่ออกนอกฐาน แล้วก็บ่ออกนอกร่างกาย
ค่ะ
มันสิบ่มีอันปัญหา ถ้าออกนอกกาย ออกนอกหน้า มันสิปัญหาเกิด คือการไปปรุงแต่งข้างนอก
ความคิดจะเกิดทันที
ความคิดเกิดปรุงไปทั่วทีป
ตื่นขึ้นมา แสดงว่าคุณยายบ่ต้องคิดว่า เดี๋ยวต้องแปรงฟัน เดี๋ยวต้องฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าว บ่คิดเลยว่า
ต้องให้ฮู้ซื่อๆ ฮู้ซื่อๆ เข้ามาหาเจ้าของ
อ๋อ เอา รู้ซื่อๆ ค่ะ
รู้ซื่อๆ เข้ามาหาเจ้าของไว้เลย
ค่ะ
เอา บ่ต้องบอกมันดอกว่าไปแปรงฟันล้างหน้า มันฮู้เอง
อ๋อ ค่ะ
ตื่นขึ้นปุ๊บมันต้องเข้าห้องน้ำนะ แต่ว่าฮู้
ฮู้กับเจ้าของไว้
ฮู้กับเจ้าของไว้
ค่ะ
ฮู้ ฮู้ไว้ เฮ็ดหยังก็ฮู้ คือกันล่ะ กินข้าว กินข้าวบ่ต้องบอกมันกิน เอากิน บ่ต้องบอกมัน มันหยุดดอก มันหยุดเอง
อ๋อ กายมันจะ
ค่ะ
ทำหน้าที่ของมันเอง
ค่ะ มันหยุดเอง เฮาก็ฮู้ ฮู้ซื่อๆ ไว้
ฮู้ไว้เรื่อยๆ
ฮู้ ฮู้ซื่อๆ คำว่าฮู้ซื่อๆ บ่ฮู้กับสิ่งใด ให้ฮู้ ฮู้เข้ามาซื่อๆ ฮู้เข้ามาหน้า เข้ามาอกก็ได้
หน้าอก แต่บ่ได้เห็นหน้าอก แต่ความรู้สึกอยู่ อยู่กับผู้ซื่อๆ อ๋อ ค่ะ
นั่นล่ะ เฮ็ดไปเรื่อย
ๆ แต่ท่าน คุณยายบอกว่าสมมติว่า อ่ะ อันนี้ อ่ะ คุณยายก็มองมา แต่บ่ต้องให้มันถึงวัตถุนี่
ค่ะ
ให้อยู่ระหว่างกลาง
ความว่าง ถ้าร่างกายเฮาอยู่นี่ ถ้าเฮามองไปนี่ สิ่งของอยู่ซี่ อย่าให้มันถึงสิ่งของ ให้มันฮู้อยู่ความว่าง
อ๋อ อยู่กลางๆ ความว่าง
อย่าให้มันถึงสิ่งของ
อย่าให้ถึงสิ่งของ สิ่งของปุ๊บ มันถึงสิ่งของปุ๊บ มันจะเกิดคิดแล้ว
สิ่งของมันสิเกิดความคิด
คือหยัง อ๋อ ค่ะ วิธีการของคุณยาย
มันสิไปวิจารณ์ โอ้ อันนี้สีขาว โอ้ นี่กระบอกน้ำ
อ๋อ ค่ะ มันนี่
อันนี้สีขาว นี่กระบอกน้ำ นู่นนั่นนี่ มันเป็นสองเป็นสามไป
มันนี่เบิ่งออกมาเลย เบิ่งออกมา อย่าให้มันถึง
อย่าให้มันถึงอันสิ่งที่มี
มันเลยกลายเป็นหม่องว่างๆ
นี่คือสิ่งที่มีต้องเบิ่งให้มันสิ่งบ่มีนี่คือสิ่งบ่มี
ค่ะ มันหยุดอยู่ตรงนั้นไว้แต่ว่าอันนี้มันก็เห็น
ค่ะ เห็น
เห็นแต่บ่ชัด
เห็นแต่บ่ชัด
มันไปชัดตรงที่บ่มี
ให้มันชัดตรงบ่มีไว้
ค่ะ แล้วมันนี่จั่งใดต่อ
ก็ฮู้ไปเรื่อยๆฮู้ไปจั่งซั่นล่ะ
ค่ะ
ไปเรื่อย
ค่ะ
ฮู้ว่ามันคิดไปข้างนอก ใช่ไหม ให้มันเห็นหน้าเจ้าของไว้ กลับมาเห็นหน้าเจ้าของไว้
ถึงแม้จะมีความคิด มันก็อยู่กับซื่อๆ เพราะมันอยู่กับตัวหรือเห็นหน้าเจ้าของนั่นเอง
ต้องให้มันเห็นหน้าเจ้าของ
ค่ะ เห็นหน้าเจ้าของ อธิบายนะ เห็นจั่งใดคะ
เห็นหน้าเจ้าของเข้ามาปุ๊บ อ๋อ นี่ร่างกาย อันนี้หน้าเฮา หน้าเฮาก็ให้มันเห็นซื่อๆ ให้มันฮู้ซื่อๆ อ๋อ ฮู้ว่าฮู้หน้าเจ้าของแล้วฮู้ซื่อๆ
เอาความรู้สึกคือขยับเข้ามาจากข้างนอกอะเข้ามาหาโต
แม่น แม่น
แล้วก็มารู้อันซื่อๆ
ค่ะ
ที่จริงมันบ่แม่นหน้าแล้ว
ค่ะ
มันเลยกายมา คือมันเป็นความซื่อๆ
ค่ะ
อ๋อ ความรู้สึกซื่อๆ
ความรู้สึกซื่อๆ
ค่ะ อ๋อ วิธีการคือตอนแรกคือมาให้มันอยู่กาย แตะกายไปก่อน
แม่น
พอกายได้แล้วมาให้มันอยู่กับซื่อๆ
ค่ะ
ค่ะ ความรู้สึกซื่อๆ บัดนี้มันก็จะบ่มีความคิด
บ่ต้องไปวิจารณ์ว่า ฮู้หม่องหั้น ฮู้จมูกบ่ ฮู้ปากบ่ฮู้
ค่ะ บ่ต้องไป
ขา ฮู้แขนบ่
อธิบาย
ค่ะ
รู้มาซื่อๆ
ฮู้เข้ามา ฮู้โตเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
มันสิกลายเป็นความรู้สึก รู้สึกตัว
อ๋อ เป็นการรู้สึกตัวทั่วพร้อม อ๋อ
รู้สึกตัว
ค่ะ รู้สึกตัว บัดนี้พอเฮ็ดหยังขึ้นมาในจิตในกายกระทำมา มันจะเห็นเบิดบ่คะ
ค่ะ
ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อ๋อ
ความรู้สึกนี่ให้มันรู้สึกไว้ อันเฮาเฮ็ดหยังขึ้นมันก็สิฮู้
อ๋อ
ให้มันฮู้โต
ค่ะ
ให้มันฮู้โต ฮู้โตไว้ เฮาเฮ็ดหยังขึ้นมาให้มันฮู้
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่ถูกกระทำกับผู้กระทำมันสิเป็นอันเดียว มันสิเป็นอันเดียวกัน
อันนี้เริ่มละเอียดแล้ว เริ่มงงแล้ว เป็นจั่งใดคะ เว้าใหม่
สิ่งที่ถูกกระทำกับผู้กระทำ อันนี้ถูกกระทำ อันนี้ผู้ถูกกระทำ มันเป็นเดียว บ่แม่นว่าเฮ็ดอันนี้ โอ้ คิดไปพุ้น อันนั้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
จังซี้นะ
ให้จิตจดจ่ออยู่กับ
แม่น
ขณะที่เฮากระทำ อ๋อ เข้าใจละ บ่แม่นว่าเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดกับข้าวอยู่ แต่จิตพุ้นไปคิดถึง
แม่น
อัน
เฮ็ดกับข้าวก็ฮู้ว่าเฮ็ดกับข้าว เฮาเฮ็ดแกงหยังก็ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดแกง
บ่แม่นว่าไปคิด โอ้ แกงนี่
โอ้ แกงนี่ โอ้ มื้ออื่นกูสิเฮ็ดอันนั้น ทั้งๆ ที่แกงหม้อนี่บ่ทันยกออกจากไฟ
อ๋อ ให้รู้ขณะปัจจุบันนั้นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ อ๋อ เหมือนจะง่ายเนาะ พวกเราทุกคน อันนี้ภาคภาษาอีสานนะเนี่ย อ้อยต้อยเลย <laughs> ลืม
คลิป
เดี๋ยวนะคะคุณยาย
พอแล้ว
เอาแค่นี้ก่อนแม่นบ่ แบบนี้ก็คือเป็นรู้สึกตัวตลอดเวลาเนาะค่ะ กะจิตก็บ่ออกนอกนะ เห็นบ่ เพื่อนๆ ที่การคุณยายบ่ได้ยากเลย พวกเฮาสามารถเฮ็ดตามได้นะ แม้แต่ผู้ฝึกใหม่ฝึกเก่าแล้ว อยากลึกซึ้งอยากหยังกะสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่แวงน้อย ขอนแก่น
แอดมินตุ๋มได้เลย
มีทั้งคุณยายต้อย ทั้ง <laughs> นอนภาวนาละ ทิ้งทานละ ทั้งท่านอาจารย์เขียว
โอ้ ที่จะไปถ่ายเอา
บอกรอพวกเราอยู่ค่ะ
ตัดคลิปเลย ตัดคลิปเลย
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ